สิไอ้ควาย กูล่อผีเลย ปิด ปิดประตูสิควาย
โอ้โหมา
ไอ้ผีมาหากู
ปิดประตูสิไอ้ควาย
ปิดประตูปิดประตูปิดประตูสิควาย
โดนแล้ว
อุ้ยอีเกียน่ากลัวจังเลย
ผีอยู่ไหนตอนเนี้ย
น้องน่ากลัวจังเลย ไอ้เดียวหลังมึงไอ้เดียวไอ้เดียว
เพื่อนเอ้ย เอ้ยมีกล่องเฮียอะไรไม่รู้ด้วยเนี่ย
เก็บดีเก็บเก็บ
แจ๊เอ๋สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อยู่ไหนอะ
สวัสดีครับ
เอ้ยมันไปลิ้นชักว่ะ
ดิไปดิ
ล็อกแม่งไม่ต้องมา
ไอ้ไอ้ยาหลอกกูมาตามกูมา อะไรกู อะไรกูไอ้เมกาช่วยกูด้วยเมกา
เออเจอคนแล้ว
ไม่ต้องมาหากู
ไอเดีย
อ้าหนัก
มึงไม่ต้องมาหากู
เดียเล่น
หนัก
กูหาของอยู่ไอ้ควายมันเอามึงมา มึงไม่ต้องมาหากู
ไอเดียเล่นเดีย เดียเล่นเนี่ย
ไอ้เมย์
ไอ้เหี้ยมัน
ปิดประตู
เอออย่าไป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 
ไอเดีย
เมาเมากูเมา
ผีมา
ไอเดียเล่นเนี่ย
จ้า
ไอ้เนี่ยไอ้ควาย
เดีย
หายไปไหนก็
ไอ
มาอยู่แล้ว
ผี
ประตูไม่ล็อกอะไรโง่
โง่
ไอเดีย
รอมันอยู่เร็วๆอ่ะ
ฮะ ว่า
ยิงเล่นเนี่ย เล่นเนี่ยนะ
โรบอก
เล่นโรบ็อก อุ้ยไอผีโง่
โอ้ยนี่ไอ้ควาย มันล่อผีอยู่ในห้องกันแล้วปล่อยให้กูวิ่งไปหา
ตกใจว่ะ
ออกมาไม่ได้ละสิอุ้ยฟันขาวนะ
วายโดนเต็มๆไปเหี้ยโคตรไว
ฟันขาวนะทำไมออกมาไม่ได้อะ
ไม่น่าล็อก
เอ๊ะมันติดเหรอ
อุ้ย โคตรกลัวเลยตอนเนี้ย <laughs> เมื่อกี้กูยืนดูฟันขาวๆมันเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มันออกมาแล้ว อยู่ไหนวะเมย์
มันไม่ได้ออกมาอยู่ ไอเดียวไอควายไม่เห็นด้านหลังไว้ละไอเดียวไม่เห็นด้านหน้าไว้ละมือยาวๆอ่ะ ไอเดียว
กูปิดประตูขังแล้ว
เฮ้ยแล้วกูเข้าไปยังไงล่ะทีนี่
ไปดิวอะไรวะ
ประตูล็อกต้องหาอะไรอีกอะ
เฮ้ยพวก
ผีมันติดบั๊กอยู่ไอ้ผีมันติดบั๊กอยู่
ทางนี้เหรอ
วิ่งหาของได้เลย
ไอผีโง่ติดบั๊ก
วิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลยผีติดบั๊กก็
ไอผี ไอผีโง่ไอผีติดบั๊กโง่ฮิฮิฟันขาวของเราอ่ะ
โอ้ยเย็ดแม่
ไอ้เหี้ย ไอ้กูมึงมาหาตามเกลิ้นชักดีมันเปิดได้
ฟัน
นี่ไงหาอยู่
ฮิฟัน ฟันขาวนั่นเราอ่ะ
กูรู้ว่ามันออกไม่ได้แต่กูดุ้งไงไอ้สัตว์ กูเมาส์กูเกือบปิวอุ้ยสมุด
ไม่อยู่ไหนแล้วไม่รู้อ่ะดิวนี่ไงฟันขาวขาว
ระวัง
ดูไปล้อมันเยอะ
ไอเดียเดินไปใกล้ๆมันดิ
มึงอย่าล้อมันเยอะไอ้ควายเดี๋ยวมึงโดนมันเล่นละ
ฟันผีฟันขาวมาโผล่มา
มึงโดนแบบ มึงโดนมันถึงเป็นบาท
กูจะขำขี้แตกเลย
เฮ้ยมาเยี่ยมแดกเดียว
ไอเดียถ้ามึงโดนนะ
ผีฟันขาว
ถ้ามึงโดนนะกูจะขำขี้แตกเลยไอ้สัตว์ กูจะขำแบบทั้งวันทั้งคืน
เอ๊ะอุ้ยนี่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 อะไรด้วยเนี่ย
ไม่สามโมงแล้วสามโมงครึ่งกูออกนะเว้ย
เกมมันหมดแล้วเหรอ
นี่อีฝีฟันขาว
เกมมันหมดแล้วเหรอวะมันก็ยังนี่
ไอ้แม่ก้าไอ้แม่ก้ามายืนดูผีมาดู
เป็นกูเราหาของอยู่ไอ้สัตว์
<laughs> มายืนดูผีฟันขาวกูเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลอง
ทำมึงเข้าไปหามัน
<coughs> เดี๋ยวกูลงไปทางอื่นดูนะกูลงไปทางอื่นดูนะ
อีผีฟันขาวโผล่มานี่สิจ๊ะ โผล่มาสิจ๊ะ โผล่มานี่สิจ๊ะ
เฮ้ยพวกมึงกลับมาทางเดิมเลยกูกลับมาทางเดิมทางเดิมที่ฐานกูได้ประตูแล้วกูได้กุญแจแล้ว
ไป let's go let's go baby I like to หนีผี ออด
อืม มีมีมันจะมีประตูอยู่แนะนำให้ไปอันแรกก่อนอันนี้ค่อยไปมันอันตรายเนี่ยอันตรายกูฟังนี่กูรู้แล้ว
หนีผีอีสปอร์ต
กดแม่ง
เฮ้ยมีสมุดด้วย
เฮ้ยกูกดอะไรวะ
เฮ้ย ไอเดียมีสมุด
กูเก็บแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมากูมากู รีบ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  เข้าได้ปะ
รีบ รีบรีบทานี่สีแดงปะวิ่ง
เฮ้ยกดนี่ไงนี่ไง
ไอ้เหี้ยผมมาไม่เจอผีกัน <laughs> ไม่กล้า
<laughs> ผมอ่ะอืม
เดียวดีโคตรเท่
อุ้ยโคตรสวยไอเดียดูดิ เหี้ย โคตรสวยอ่ะดูดิ
อุ้ย
เหมือนเป็นถ้ำคนแล้วมีคนตายเช่นไอ้แย้มตายแล้วก็
สวยซ่า
เราพี
<laughs>
คนหลอก เงินไม่ดี
ไอสัตว์เมย์แม่งไปผีฆ่ากูในห้อง กูก็กูก็ใจดีวิ่งกูก็ใจดีวิ่งไปหา สัตว์แม่งปล่อยผี แม่งปล่อยผีเชือดกูในห้องอ่ะ
ใช่ไหมลงล่างไปเดี๋ยวมันจะเจอผีเจอดิ
เชื่อกูเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
อุ้ยอะไรสีแดงๆอ่ะเป็นสามเหลี่ยมเลยอ่ะ
สามเหลี่ยมจัตุรัส
นี่รีบลงดิไอ้เหี้ยลิฟต์โง่
นี่ไง เมาส์เมาส์เมาส์มาแป๊บนึงเมาส์กูเมาส์กลับมาเมาส์
บา
แล้วไม่แล้วไม่โดนอะไรหรือเปล่า
เอาเมาส์กูมาแล้ว กูว่าเจอผีเนี่ย
สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า ลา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 
พวกมึงอย่า
ลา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 
พวกมึงอย่าวิ่งไปมั่วละเดี๋ยวโดนหิมะถล่มใส่กูจะขำด้วยละ เฮ้ยนี่ไม่มีทางอยู่นี่นี่นี่
หิมะถล่มใส่ได้ด้วยเหรอ
ได้ดิ
นี่นี่นี่
<coughs> กลัวเจอผีเยติมึงเชื่อกูป่ะผีเยติ
พี่ตัวไหนวะ
ผีเยติอ่ะ อุ้ย
ตัวไหนวะ
โอ้โอ เอาทางตันไอสัตว์ทำ
โอ้โอ
ไอเมย์มึงมึงรีบเหรอมึงอยากโดนเยติฆ่าเหรอ
ไอเมย์อยากโดนเยติค่ะ
<laughs> มันจะตื่นตูดมึงอ่ะ <coughs> โอ้เย่พี่เมย์
พี่เบกเหรอหนูโคตรเสียวเลยก็
สภาพไอสัตว์
หนูชื่อเยตินะคะ
<laughs> ตีแตะตีแตะ <laughs> ไอเมย์มันอยู่ไหนเนี่ย มันคืออะไรวะยานกาแล็กซี่เหรอ
โอ้กูตกไอ้เหี้ยเท่
<laughs> เว้ยกูตก ไอ้สัตว์
กูเห็นเป็นหลุมเลยไม่รู้เลยขึ้นไป
เว้ย เร็วจบปีสัตว์พวกมึงโดดลงไปยัง
ทางแชท ก็ปิด
เจออะไรป้ายเดียด้านล่าง
ไม่เจอเหี้ยเลยกูรีตัวแบบ แม่กูกระโดดลงไปโอ้
เฮ้ยเมย์โดดลงไปปะมันมีทางขึ้นอยู่
ไอเดียม
เฮ้ยพวกมึง
ฆ่า กูกำลังเดิน
เดี๋ยวกูไปหารอแป๊บนึง
กูไม่ฟังแล้ว ทางนี้ตันเมย์
I like to go
โอเมย์
yeah oh yeah baby
เหี้ยผีวะไอ้เหี้ยดิว
นี่นี่นี่
เด็กโง่ มันโผล่มาเฉยๆโผล่มาในเอสเจอหรอก
ไอเดียโดดมาตรงที่เดิมอ่ะ เดี๋ยวรับไอไอเดียก่อน
ไปเจออะไรไม่รู้ด้วยเนี่ยไอเดียว
เดี๋ยวรับไอเดียก่อน
อีผีหน้าโง่กูอยาก
ไอเดียมึง
ไม่ได้วะ
โดนหลอกจัง
อยู่ไหนน่ะ
เป็นอะไรวะออโต้ด้วย
อีผีหน้าโง่กูอยากโดนหลอกจังเลย
พี่
ที่เดิมมาที่ ที่นี่ไงกูเจอแล้วเนี่ย
มึงเห็นกูยัง โดดลงมาเลย
เห็นแล้วเนี่ยอยู่
เฮ้ยมันเอาอะไรขึ้นมาด้วยวะ
อะไรอะไรไอเมมไปไหนเนี่ย
เนี่ยบางเกียร์เนี่ย
ตามมา กดชิปดิเดียวมันจะวิ่งอ่ะ
เข้าไปก่อนเลยเว้ย
กูเห็นแล้วอุ้ย
นี่ไง
เข้าไปก่อนเลย
อุ้ย
โอ้ยแปด
ไอสัตว์แสบตาเลยเย็นแม่ วุ้น
โดนผีหลอกเหรอ
เฮ้ยเอาเราโดนลักพาตัว
รักนะจุหมูจุหมู
อุ้
อุ้ยเฮีย
ย อุ้ย เชี่ยกูอยู่ในบ้านนี้อย่างเดียวได้ไหม
กระท่อมหมา
เออกูอยู่ในกระท่อมหมาได้
เฮ้ยมีกระท่อมด้านบนอยู่ไหม
เฮ้ยอะไร
ไอสัตว์พวกมึงไปไหนเนี่ยกระท่อมด้านหลังพวกมึงเนี่ย
ปะ ไม่มีผีเด็กด้วยวะ
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่
ไหน
ไหนวะ
เฮ้ยเนี่ยอะไรอ่ะ สมุด
<coughs> ไหน
สมุด
กูต้องมีผีวิ่งเชื่อกูป่ะ
ไอ้เงี้ยมีบ้านด้วยเหี้ยไปดิ
ไอ้เมย์มึงอยากโดน ไอ้เมย์มึงอยากโดนผีเยตีเยตูดอ่ะมึงวิ่งนำกูอย่างไง
<laughs> มันแท่งยาวๆไอ้สัตว์โค้งงอด้วย
ก่อนเปิดทางพวกมึงไงเออหัดเข้าใจ
อ๋อคุณว่าอยากโดนผีตีโค้งงอยัดตูด
เหี้ย เหี้ยเปิด
ฮะ
ไอ้เหี้ยมึงเปิดก่อนไอ้เหี้ย
กูเปิดครับน้องดูไว้เดี๋ยวกูเข้าไปโชว์เลยเฮ้ยไม่เอาดีกว่า
เว้ย มีเชี่ยอะไรก่อน
มีเหี้ยอะไรให้น่ากลัว เออมีเหี้ยอะไรให้น่ากลัวฮะ
มันไม่หายปะ โลกหลังความตายปะ ประมาณนั้นอะ ไปที่อื่นไปที่อื่น
เออกูตายแล้วก็ โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรกันหำกูไม่รู้ว่ะคันชิบหายเลย
แมว ไอเมย์มีไหน
แมวกันหำ
ไอเมย์มีไหน
ไอ้เมย์ อุ้ยไอ้เหี้ยคันหำ
เอาสำลีมาเป่าก็ไม่หาย
ไอ้สัตว์สำลีเป่าหำ
ไม่นั่นไงนั่นไงไอ้ดิวตามกูมาไอ้ดิวดิว
ไอเมย์เมาส์เมาส์เมาส์
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเห็น
อยู่ไหน ไอเมย์อยู่ไหนวะ
อ๋อในกระท่อมนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไหนวะ
ไอเมย์อยู่ไหนเนี่ย
ที่อยู่ในโบสถ์ นอกโบสถ์
มันไม่ใช่มีทาง
มึงเข้าไปใกล้ๆ
ไปทางไหนเมย์
ไหนมึงเนี่ย
กูอยู่ในกระท่อมเนี่ยไม่ดีในโบสถ์เนี่ย
มันต้องมีทางไป
นี่ยอย
เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่ดูดูดูมีอะไรให้กดตรงนี้ด้วย
ไหนไหนไหน
เนี่ยมีอะไรให้กดไม่รู้ด้วยแต่กูกดแล้วมันไม่มีเหี้ยเลย
อยู่นี่
บอกมันสำรวจ
พายยูเฮอุ้ยต้องการหัวคนปะ หัวเด็กคนไม่ก็หัวเด็กอะเอเมย์อยู่ไหนเนี่ย
กูจะเอาหัวมึงเลยไอเมย์มานี่หัวเขียวๆมึงอ่ะ
หัว หัวเอเลี่ยน
หัวเขียว
ต่อไง
อุ้ยเชี่ยมันน่ากลัวยังวะ
ๆน่ากลัว
ไอ้ดิวผีไล่
อู้เอบี้
ดิวไอ้สัส
อะไรนะ
น้อยอ่ะ
เด็กน้อยมีไหน
ไหนเด็กน้อยกูจะฆ่า กูจะฆ่าหั่นศพมัน
มึงจะมาฆ่าก่อนนะ สมุด
สมุด
ไอเมย์มีไหนเนี่ย ไอเมย์หาย อ๋อนั่นไงเจอละเอเลี่ยนหน้าโง่
ไอหัวเขียวไปไหน
อ๋อไอเมย์
กูได้เหมือน
มึงไปในถ้ำแล้วน่ะ มึงกลับมาทางเดิมเพื่ออะไร
เออ
ปีนก่อนแล้วกัน
ไอ้ ไอ้เฮียนี่ดื้อ
ตกใจเฮียเดียกูนึกว่าผีไอ้สัส ตัวสีขาวโอ้ยตกเขา เฮ้ยกูตกเขาเฮียกูด้วย อะไร
กูเชียตก
กูตกใจกูนึกว่าผีเฮียโอ้
<laughs>
ไม่ขึ้นไม่ได้อ่ะ เฮ้ยมีทางอยู่นี่ไงขึ้นดีๆอ่ะ ไม่ได้อ่ะ
เป็นบาเรียกั้นมันไขปริศนาเหี้ยอะไรมันเนี่ย
ขึ้นไม่ได้
สัตว์
กูเล่นเกมนี้เสร็จอะไอคิวกูขึ้นแน่ใช่ปะ
เออ
พุ่งไปไหนเนี่ย
จากโง่ จากโคตรโง่กลายเป็นโคตรโคตรโคตรโง่ โอ้ยตก พวกมึงอยู่ไหนอ่ะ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 
ยาเมเตคุดาไซ
พวกมึงอยู่ไหน พวกมึงอยู่ไหนอ่ะ คือดีพอดีกูดื้อ
อยู่โบสถ์อะอยู่โบสถ์กูอยู่โบสถ์
ไอสัตว์แล้วกูจะไปทางไหนเนี่ยกูลืมทางจะเคย
อยู่นี่ไง
เหี้ยเหี้ย
ไอสัตว์กูก็ว่าทำไมตัวกูมันขึ้นลงขึ้นลงเฮียกูกดกระโดดค้างไว้นี่หว่า อุ้ย อะไรอ่ะอ๋อไอเอเลี่ยนหัวเขียว
หน้าโง่
ปิด
มันเป็นบาเรีย ไอเมย์ลองเปิดประตูโบสถ์ดิ
ไอดิว
เปิดได้ปะ ไอเดียกูมึงอยู่ไหนเนี่ยกูกูอยู่โบสถ์เนี่ย
กูก็อยู่โบสถ์
กดได้ปะ ไม่ได้
ไม่ได้ อืมกูอยากจะเอาตีนตืบจริงๆเลย
อืม กูปวดขี้เลยตอนเนี้ยจะสดแล้วเนี่ย
ไปขี้ก่อนไปขี้ก่อน
โอ้ย
กูตามหา
โอ้ยเฮียตดสด
ขี้กูจะหลุดตูดแล้วเนี่ยไอสัตว์อีกแมตช์เดียวเนี่ย
ตด <laughs> ตดปูดปูด
มันต้องการอะไรวะ
ต้องการหมอยกับรอยยิ้ม
หัว
ไปที่เดิมนั่นดีวะ
กูอยู่ไหนไม่รู้ตอนเนี้ย
มันต้องการ มันต้องการหัวเด็กไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
ลืมยัง
กินเด็ก อุ้ยอุ้ยเจอแฉลง เอาไม่ได้
อ๋อ
นี่ไง
ทำไมวะ ได้เหรอ
ไปได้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 เหี้ยกดมันเป็นคืออะไรขึ้นไม่รู้ตึ๊ดด้วย
กูได้แฉลงแล้ว พุ่งไปงัดนี่
เออแสดงแสดงมันอยู่ไหนมึง
กูอยู่หลังโบสถ์
มันมีอะไรวะไอเดียเป็นไงดี
งัดดิเดี๋ยวกูไปโบสถ์แป๊บนึง
เขี่ยกูว่าแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ว่าโบทมันเป็นเครื่องมือใคร
อุ้ยไอ้เหี้ยประตูประตูหลุมดำเปิดแล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะโบสถ์อะมันจะมีความลับเยอะเว้ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ ลงมาได้ปะ
เหี้ยลงมา
ไอ้เหี้ยไม่กล้า
ลงลงไปดิลงไปดิ
ล็อกมันล็อกมันล็อกมันล็อก
ล็อกเหรอ
แก
หาดีโง่
ใช่มันล็อก ปะไปหากุญแจ ตามมาตามมาตามมาหากูเลย
เข้าไอคิวแน่
เมื่อพวกมึงต้องตามมาหากูต้องตามหากูกูรู้กูรู้ไอเมย์ไม่ใช่ทางนั้นทางนั้น
ไปหาแถวๆหลัง
ตามมา กูเจอทางนี่
ไอ้พวกมึงไปรอดิไปรอสักคนนึง
มึงถ้า
จะได้เปิดได้เลยเฮียแม่งตามไปทำไม
ไป
ไอเมย์ไปละ
มึงอะไปไอ้โง่
ไม่ไปเว้ยกูเกลียดกลัวไอ้ผีมันโผล่มาไอ้สัส
<laughs> จ้าเอ๋ตัวเอง
เออเฮียหลอนเลยนุ้ย
ตัวตัวรักเขาไหมเขามาหาเธอแล้วนะ
จะเห็นตัวเอง
ขึ้นไม่ได้ขวย
แกอยู่ในนี้หรือเปล่าวะ
ฉันแรงไงที่กูเอาจากตรงนั้น เฮ้ยเจอทางเจอทาง
เออไปไปไป let's go let's go baby oh yeah oh yeah ฉันได้
นายอยู่ไหนอะอยู่นี่ไงไอเมีย
เขาว่าเป็น
อยู่เนี่ย
ไม่รู้
ดูมันวิ่งดิ
มัน
เฮ้ย
ด้านบนไม่ได้
นี่มัน ลูฮีเฮ้ยลูฮี
อ้าวไอ้สัตว์
อุ้ย สมุด
ควยกูต้องมาเล่นอีกนี่ใช่ไหม
พวกเรานี่เด็กดื้อจริงๆเลยนะ
แยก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 
ขวาร้ายซ้ายอาปี
ไป
ไป
<laughs>
<laughs>
กูว่าเขาวงกตใช่ป่ะ
จ้าเอ๋ตัวเองอย่า
มึงเชื่อว่าเขาวงกต
ไอ้เบก้าเดี๋ยวเจ๊จ้าเอ๋ตัวเองแน่นอน
เฮียอะไรวะมีทางด้วยทางเยอะ
บี บี อาร์เลิฟยู
ใช่ไหมได้
เฮ้ยไปทางไหนต่อเนี่ยสัตว์
หัวใจอ่ะ ไปทางมีไฟดีกว่าปลอดภัยกว่า
อืมโอเค มันก็กลับมาทางเดิมหรือ
ดีดูดีดงเรามาเต้นกับตรงกับรงโตรงตรง กูว่าเขาวงกต
ไม่
ปีตามเองครับ
เขาวงกตไอ้เหี้ยได้กุญแจ
ครับปีมา
reset ด่วนเลย
จ้าเอ๋ตัวเอง
เอ้ยเหมือนเหมือนมันเป็นบอกอ่ะ
แยกกันไป อ่า
มันบอกว่ามันเขาอะไรอย่างเงี้ย
แยกกันไปปะเขาบอก แยกหากุญแจ
ไม่ไปเหี้ยกูกลัว
ทำไมแยกทำไม ไปด้วยกันนี่แหละ
ไปทางนี้เหี้ยกูไอ้สัตว์ไม่ฟังกูสักคน มึงจะวนทำไมแหละไอ้เหี้ยนี่
กูไม่รู้อ่ะกูเดินไปงั้นอ่ะ
น่า เอ้ย
เหมือนมึงพากูหลงไอ้เมก้า
อืมใช่
ไม่หลงหรอกแม่งมาเรื่อยๆเลยเนี่ยมึงไงแม่งจะมาลงมาลงเหี้ยอะไรมึง
<laughs> ฟังโค้ด
เดินมาติดๆเลย
มึงฟังโค้ดไว้
นี่ไงครับน้องๆ
ทางเด
คิดิดูคิดดูคิดดู
น โอ้ยเยสเยส
คิดดู
เย้
คิดดูมั่วๆเลยตอนเนี้ย
โยมั่วๆเลยกันเนี่ย
ดวงมึงดีเฉยเลยไอ้สัส
เฉย
<laughs> เฮ้ย มันใส่รหัสปะ
เฮ้ย
ดาวดาว เดี๋ยวนะกลม
ไปหารหัสดิ
เดี๋ยวนะ
หารหัสดิ
กลมดาว ล่ม สามเหลี่ยม
จม
ไม่ได้
กลมดาวล่มจม
<laughs> ไอ้สัส รหัสอะไรวะมันต้องบอกรหัส เฮ้ยมีทางอยู่มีทางอยู่
เฮ้ย อืมกูก็บอกอยู่ว่ามีทาง
ทางหลงไอ้สัตว์
แป๊บนึงไอ้ยี่ดิ
ไม่มันต้องรู้รหัสอะรหัสอะไรวะ
เฮ้ยเอ้ยไอเกมไอเกม Easter egg นั่นไอเกม Easter egg เอารูปอะไรนำวะ
รูปจ้วยไงจ้วยคนอ่ะ
วงกลมวงกลมวงกลมเว้ยวงกลม
เออกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยม
เออวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็รูปดาวแล้วก็ไอสัตว์รูปล่มเออ
เอาดิจัดดิ
ไม่ได้วะ
ไม่ได้ ลองส่องเข้าไปดูดิ มันจะมีที่อะไรให้เราวะ
เป็นบ้านโง่ๆ
เกิดมาแม่งจ้าเอ๋ตัวเองนี่กูเอ๋อเลยนะ
พวกมึงลองใส่มั่วๆดิ
เฮ้ยลองไปหาใน
โดดก่อน
ไอ้ดิวลองไปหาในถ้
มาไปทางอีกทางงานเนี่ยมาทางเนี่ยเร็ว
ไม่มันมันเป็นทางเชื่อมต่อไอเออ
ำไปอเมริกา
พวกมึงอย่าทิ้งกูดิสัตว์ กูละแกะสลัก
ไอสัตว์ไม่ตาม ทางนี้เชื่อกู
ๆจะกลับไปทำไม
ทางไหนเลยที่นี่โอ้ยไอ้เหี้ยใจตัวเองไอ้สัตว์ ใจตัวเองไอ้เหี้ยอ่าไอ้เมกา ป้า
<laughs> ตู้เป็นไรอ่ะ
ไม่
ไอ้เหี้ย
พวกมึงเป็นไรอ่ะพวกมึงเป็นไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกู ไอ้เหี้ย
อยู่แล้วไอ้เหี้ย
โดนผีเหรอ
เออวิธีด้วย
ใจเอ๋ตัวเองไอ้สัตว์
ไอ้เต้กูเล่นไอ้นั่นอยู่ chapter สามไอ้เหี้ยเล่นโคตรยากเลย
พวกมึงอยู่ไหนกันวะ
กูอยู่ที่เดิมอ่ะ
เล่นกับใครวะเฮ้ย
ไอ้ chapter สามนั่นอ่ะมึงไปช่วยกูเถอะ
เฮ้ยแล้วมันจะตามกูมาไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยใจเอ๋ตัวเอง
อุ้ยอุ้ย เอ้ยเบ้ผีบ้า
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยผีบ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้มือ รีบรีบโดนผีหลอกแล้วก็มาหากูสิ
เร็วไปหาทางไอ้สัตว์เร็วๆกูไม่งงมั่วดู
จะเห็นตัวเอง
ไอ้สัตว์ไม่รู้เจอทางตันเปล่าเนี่ย
เป็นไง ไอ้เหี้ยกูเห็นดำดำฟันขาวๆไอ้เหี้ยใช่เลยสัตว์ใจเอ๋ตัวเอง
<laughs> คิมินเหรอ
มึงจำมันมึงจำมันบ่อยแน่นอนเลยเพราะมึงไม่เล่นกับมันเยอะไอ้สัตว์ มีทางเหี้ยอะไรวะ
มันจำกูบ่อยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยมันไม่เล่นมันไม่เล่นไอ้เมก้ามันมาเล่นกูอะกูไม่น่าไปล่อหน้ามันเลยเหี้ยฟันขาวดำๆอ่ะ
เซลล์ เซลล์ใหญ่วันเกิดสิบปี
เหี้ยเรียกมันเหี้ยอะไรบ้าง
ไอ้เหี้ยแม่ง กูอยากจะร้องไห้ เสียงคีย์บอร์ดไอ้เล่นมันว่ะ
เฮ้ยกูกลับมาทางเดิมแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมันรหัสอะไรวะ
กูออกมาทางโบสถ์แล้ว
เดี๋ยวกูรี
อ๋อรู้รหัสแล้วรู้รหัสแล้ว
รู้มาจากไหน
ยูทูบี
เฮ้ยดิวเล่นด้วยเล่นอะไร
แป๊บหนึ่งกูได้
แล้วกู reset ล่ะ
มาทางเดิมเร็วๆ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ รู้แล้ว
กูรี
กูมั่วมาแล้วเนี่ยกูออกกูเบื่อออกมาแล้วเนี่ย
รหัสอะไร รหัสสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็อ่าวงกลมสี่อันเลยสามเหลี่ยมอันแรกแล้วก็ ใช่ป่าวะ
แล้วกู reset ไปหาพวกมึงได้ไหมวะ
รีมาดิ
ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้กูเดินเข้าไปไอ้เหี้ยอะไรดำๆแบบฟันขาวๆไอ้เหี้ย
อยู่นี่ไง
แม่ง กูเห็นสายตามันอะไอ้เหี้ยจ้าเอ๋ตัวเอง
<laughs> กูบอกว่าอย่าไปอย่าไปเป็นไงล่ะหูพวกมึงไม่ฟังเลย
ไม่กูเห็นทางเว้ยไอ้เหี้ยแม่งกูเห็นมันยืนหัวโด่งนั่นเลยมือยาวๆฟันขาวๆอ่ะ
แล้วมัน
คือสายพาตีนไม่ไม่กล้าเลยนะเว้ย ไอ้เช่นนี่เปิดโปรใช่ไหม
ใช่
นี่ไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูโคตรชอบหัวโดกมันขาว
<laughs>
ไม่ยืนหัวโด่งแล้วฟันขาวๆเลยอ่ะ วิใครเปิดโปรไฟล์อ่ะอ๋อ
ไปดิวเล่นด้วย
คนหล่อ แป๊บนึง
อุ้ย ไอ้เหี้ยดิวบินได้
ๆต้องออกไปเข้าใหม่ปะออกไปเข้าใหม่ปะมีคนเล่นด้วย
ไปะ เริ่มใหม่ทุกอย่างเลยเว้ย
ไอ้
เออ